นี้รู้สึกว่าก็จะมีอยู่ 2 เรื่อง คือ QE เนี่ยรอประธานเฟดทุกสาขาให้เขาพูดกันให้เรียบร้อยก่อนว่าคอมเมนต์เขาจะเป็นยังไง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่เรื่องของเพดานหนี้นะคุณมนตลาดทองคำให้น้ำหนักเรื่องไหนมากกว่ากัน
เพดานนี่เป็นสถานการณ์ค่อยๆมาแต่เชื่อว่าอีกสักพักหนึ่งจะมีผลนะคะ
อือฮึ แต่มันก็เหมือนเรื่องเดิมนะปีที่แล้วเราเหมือนเราก็เห็นเรื่องนี้มาทุกครั้งเลย
ค่ะ ใช่คือจริงๆเพดานหนี้ยังเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องกันแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาเหมือนเขาพยายามจะไม่พูดถึง
ค่ะ
แล้วก็ให้มันเนียนๆไป
อืม
เพราะว่าจริงๆเพดานหนี้เนี่ยค่ะ คือก็ต้องเริ่มคุยตั้งแต่ช่วงต้นปีแต่ก็ปล่อยเรื่องเงียบไปนะคะ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็เป็นข่าวอื่นขึ้นมาเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่รอบนี้ก็คือว่าจะปิดงบด้วยนะคะมีการประมาณการงบประมาณของสหรัฐในรอบหน้า
อือฮึ ค่ะ
ซึ่งก็คือจะต้องสรุปผลงบประมาณสิ้นเดือนนี้
อืม
พอจะต้องสรุปเรื่องค่าใช้จ่าย ก็กลับมาเรื่องเพดานหนี้อีก
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้คือเงินก็คือเต็มสูงสุดและที่เคยขอไว้ก็อาจจะต้องเริ่มมีการพูดถึง
ค่ะ อือฮึ
แต่สุดท้ายเชื่อว่าน่าจะยังมีการขยับเพิ่ม
ค่ะ
เขาบอกถ้าไม่ผ่านเนี่ยทางภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า
ค่ะ
government shutdown นะคะแต่ภาษาไทยของเราก็บอกว่า
ค่ะ
อืม
ปิดทำการหมดเลยมันก็ไม่ใช่ขนาดนั้นถูกไหมคะคือ government shutdown หมายความว่าก็คือไม่มีตังค์ในการที่จะไปดำเนินนโยบายอะไรต่างๆอันนั้นถูกต้องใช่ไหมคะ
ค่ะ ซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ ค่ะ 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 ใช่ค่ะ แต่คือเรามองว่า ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ
ค่ะ
อืม
สุดท้ายเนี่ยก็ต้องขยายอยู่ดี แต่ว่า
อืม
ค่ะ
เหมือนยืดระยะเวลาเอามาให้ใกล้ๆสุดท้ายละคือไม่ค่อยได้มีโอกาสตัดสินใจละ แล้วก็ต้องยืดออกไปเพดานหนี้แต่ว่าถ้ามีการขยายเพดานหนี้จริงสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัว
อืม
อืม
ทองคำ
ค่ะ
ทองคำจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ
อืม
อืมค่ะ
ก็คือแต่ก็ยังมองว่าเพิ่มขึ้นในระยะสั้น เพราะว่าเราอย่าลืมว่าก็จะมีกรอบใหญ่คือตัว QE ที่ครอบไว้อีกที
ค่ะ
ค่ะ
หนึ่งซึ่งถ้า QE
อ๋อ
ตัดสินใจปรับลดเมื่อไหร่ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่กด
กดทองคำให้ลง
ให้ลงใช่ค่ะ
ค่ะแต่ทิศทางราคาทองเป็นยังไงบ้างเพราะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยก็จะมีประธานเฟดสาขาเซนหลุย
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ที่ออกมาพูดว่าแบบตอนแรกประชุมบอกแล้วว่าไม่ลด
ค่ะ ค่ะ
อ่า
แต่ว่าท่านนี้มาบอกว่าเดี๋ยวตุลาเนี่ยจะลด
ค่ะ
ก็ทำให้ตลาดหุ้นปั่นป่วนพอสมควรนะคะหุ้น
อ่า
ค่ะ
บ้านเราก็ตกลงไปค่อนข้างเยอะทอง
ทองคำก็ลงค่ะ
ก็ลงเยอะไหมคะ
ค่ะก็ลงมาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่ประมาณ
ค่ะ
1,310 เหรียญ
อ่า
อืม
แต่คืออยากจะให้นักลงทุนระวังไว้เลย จากนี้ไปจนถึงปลายปีอะค่ะ
ค่ะ
ก็คือจะมีคนออกมาพูดตลอดประธานเฟดสาขานั้นสาขานี้
อย่างนี้
อ่า
ก็จะมีเพิ่มบ้างลดบ้างคงบ้าง
ค่ะ
เออ
พวกนี้ค่ะ ก็คือก็จะส่งผลใช่ค่ะ
แต่มันก็เป็นความเห็นที่เราคิดว่าสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าจะเป็นความเห็น
ค่ะ
อืม
นั้นเพราะสุดท้ายมันอยู่ในที่ประชุม
ใช่ค่ะ ใช่ แต่สุดท้ายก็คือจะต้องมาเริ่มดูช่วงประมาณ30 ตุลาที่จะเป็นการประชุมในรอบหน้า
อืม
ค่ะ
อีกทีหนึ่งเนี่ยเป็นประมาณธันวา
ค่ะ
แต่เชื่อว่านะคะน่าจะไปตัดสินใจลดตอนช่วงธันวา
อือฮึ
แต่ในระหว่าง
อือฮึ
อืม
นี้ค่ะ ก่อนที่จะไปถึงธันวาช่วงตุลาก็จะมีการพูดคุย มีความคิดเห็น
ค่ะ
ค่ะ
ทุกๆความคิดเห็นก็จะบวกลบกับตัวราคาทองคำ
ค่ะ
อืม
ด้วยเหมือนกันตลาดหุ้นด้วยเหมือนกัน
ทีนี้ถ้าเรามองอย่างผู้ที่อยู่นอกเหตุการณ์และเป็นนักลงทุนจริงๆคือเราต้อง
ค่ะ
ค่ะ
เอาตัวเองออกมาจากเหตุการณ์ใช่ไหมคะถ้ามาดูจังหวะตรงนั้นเนี่ยยิ่งมีความผันผวนถ้าเป็นนักลงทุนตัวจริงก็ต้องสามารถที่จะมองเล็งโอกาสในการทำกำไรให้ได้ใช่ไหมคุณมนต์
ค่ะ ค่ะ ช่วงนั้นถือว่าเป็นช่วงของการเก็งกำไร ถ้าเป็นคืออยากจะให้แบ่งเป็นนักลงทุนระยะสั้นกับนักลงทุนระยะยาวแล้วกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นระยะยาวเนี่ยเอาง่ายๆก่อน ถ้าเป็นระยะยาวคือในช่วง
อืม
ในช่วงแคบๆเนี่ยอาจจะมีเรื่องเพดานหนี้ทำให้ตัวราคาทองคำขึ้นได้บ้าง
ค่ะ
แต่ขึ้นเนี่ยเราก็มองประมาณสัก
อือฮึ
1,400 1,420 นะคะ
ก็ไม่เยอะมากนะคะ
ไม่มาก แล้วถ้าหลังจากขึ้นเสร็จแล้วแต่เราอย่าลืมว่าจากนี้ไปอะค่ะจะมีระเบิด 2 ลูกก็คือตุลารอบหนึ่งแล้วก็ธันวารอบหนึ่งที่ทั้งสองรอบนี้ค่ะจะเป็นตัวที่กดตัวราคาทองคำดังนั้นถ้าเป็นภาพระยะยาว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระยะกลางระยะยาวยังไงทองคำมีโอกาสปรับตัวลดลง
อืม
ค่ะคือถ้าจะเข้ามาลงทุนต้องเห็นภาพนี้ก่อน
อืมค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
พอเป็นนักลงทุนระยะสั้นคราวนี้เราก็จะมาดูละมาดู timing ของในเรื่องของการปรับเพดานหนี้หรือทุกครั้งที่เวลามี
ค่ะ
อืม
comment ถ้าเป็นเฟด สาขาย่อยๆที่ไม่ใช่ประธานเฟดเนี่ยค่ะก็จะบวกลบประมาณสัก
อือฮึ
20-30 เหรียญ US ดอลลาร์ต่อ
ค่ะ
ก็เยอะก็เยอะนะคะอ่า
ทรอยออนซ์ ใช่ค่ะ แต่ก็คือประมาณสัก 300 บาทได้
ค่ะ
อือฮึ
ต่อครั้งของราคาทองคำแต่ว่า
อันนี้เอาเงินบาทยกไว้ก่อนนะเอาแค่ดอลลาร์ก่อนนะฮะ
ค่ะ แค่ราคาทองใช่ค่ะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าเป็นการประชุมครั้งใหญ่อย่างประมาณตุลารอบหนึ่งแล้วก็ธันวารอบหนึ่ง
ค่ะ อือฮึ 29 30
ค่ะ
รอบนั้นเนี่ยก็น่าจะประมาณ 50 เหรียญจนถึง 100 เหรียญ
โอ
อ่าฮะ
้ ก็ลงไปเยอะ
ต่อรอบค่ะ
ค่ะ
ถ้าลงเยอะๆแค่ตอนนี้ก็1,300
ค่ะ ค่ะ
ต้นต้น
ค่ะ
อือฮึ
กรอบข้างล่างเป็นไงคะคือที่มองว่ามันก็ยังเป็นขาลงอยู่
กรอบข้างล่าง ค่ะอย่างตอนนี้ 1,280 เป็นรับใหญ่
ค่ะ
ค่ะ ถ้าหลุด 1,280 รับใหญ่ต่อไปคือ
อืม
1,200
อือหือ
โอ้
ค่ะ 1,200 แต่ก่อนจะไปก็คือจะต้องมี
ลึกเลย
มี
มี step
step ของเขาค่ะค่อยๆค่อยๆย่อไปตามแนวรับต่างๆ
สัญญาณก่อน
แต่
อืม
รับใหญ่ตอนนี้อยู่ 1,280 แล้วก็รับรองลงมาอยู่ที่
ค่ะ
1,200 ค่ะ
ค่ะอืม
อือฮึค่ะทีนี้คุณมนต์คะแล้วจากนี้ยังไงดีคือถ้ามาดูเรื่องอัตราแลกเปลี่ยนด้วยเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ทองคำอย่างจะเล่นในบ้านเราเนี่ยนะก็ต้องดูด้วยอย่างเงินบาทเนี่ย
ค่ะ เรื่องอัตราแลกเปลี่ยน
ค่ะ
ในวันนี้เนี่ยทองคำปรับขึ้นมา150บาทเงินบาทก็อ่อนค่าขึ้นมาก็เป็นเพราะเงินบาทใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ
มองยังไงว่าตรงนี้นักลงทุนควรที่จะเอาเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาดูด้วยหรือเปล่า
ก็ต้องเอาเข้ามาคำนวณดูด้วยเหมือนกันเวลาที่จะเข้ามาลงทุนทองคำในช่วงนี้เพราะด้วยความที่อัตราแลกเปลี่ยนผันผวนมากแต่ว่ามอง
ค่ะ
ค่ะ
ว่าการผันผวนของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยค่ะสาเหตุเราก็มองมาคือต้นตอมาจากฝั่งสหรัฐทั้งหมดนะคะเหมือนกันก็คือว่าอย่างสมมติว่าข่าว QE ออกมา
อืม
ก็ว่ามีการปรับขึ้นหรือปรับลดอย่างเงี้ยค่ะเพราะมันก็จะส่งผลอย่างสมมติว่าถ้าบอกว่ามีโอกาสที่จะลด
อือฮึ
QE สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าดอลลาร์ก็จะแข็งค่าทองคำปรับตัวลดลงถูกไหมคะ
ค่ะ อือฮึ
อืม
แต่พอดอลลาร์แข็งค่าเงินบาทก็จะอ่อนค่าใช่ค่ะ
ก็อ่อนค่า
ดังนั้นอย่างที่
อ๋อ
ถ้าเราสังเกตดูอย่างช่วงก่อนหน้าที่แบงก์ชาติบอกว่าเดี๋ยวรอดูนะคะว่าผลการประชุม
ค่ะ
QE ในรอบผลการประชุมเฟดรอบนี้จะออกมาเป็นยังไง
ค่ะ เฟด ค่ะ
อ่า
ซึ่งแบงก์ชาติก็ เตรียมพร้อมที่จะเข้าไปรองรับเข้าไปดูแล
ค่ะ
นั่นก็หมายถึงว่าเพราะว่าช่วงนี้เวลาที่ข่าวของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐออกมาแล้ว
อือฮึอือฮึ
โดยเฉพาะเรื่องหลักๆ ก็คือเรื่องของ QE เดี๋ยวเพดาน
QE
ค่ะ
หนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
คือพอมันจะส่งผลกับตัวค่าเงินดอลลาร์ให้แข็งค่าหรืออ่อนค่า
อือฮึ
ซึ่งช่วงนี้ค่ะส่งผลมากพอส่งผลมากสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือค่าเงินอื่นๆที่ลิงก์กันกับตัวดอลลาร์ค่ะก็จะเป็นทิศทางที่ตรงกันข้าม
อือฮึ
อย่าง
ค่ะ
อืม
ช่วงนี้ที่เงินบาทผันผวนก็มาจาก
ค่ะ
US ดอลลาร์ด้วยค่ะ
ค่ะถ้างั้นกลยุทธ์ในระยะ
อ่าค่ะ
ค่ะ
สั้นเนี่ยนักลงทุนที่ลงใน Gold Futures คุณมนแนะนำยังไงบ้างคะ
ค่ะ อย่างช่วงนี้คือยังเน้นใน ลงทุนใน Gold Future ช่วงนี้ยังเป็นการลงทุนระยะสั้น
อ่าฮะ ค่ะ
ค่ะ
คือเน้นให้ลงทุนตามกรอบนะคะแต่คือไม่เน้นว่าให้เป็นลักษณะของการถือยาวๆเพราะถือยาวๆเนี่ยช่วงนี้มีความผันผวนของทองคำและ
ค่ะ
อืม
ความผันผวนของค่าเงินบาทอยู่ดีค่ะ
เราควรจะเปิด short หรือเปิด long คะ
ต้องดูเป็นจังหวะในแต่ละ
อ่า
อืม
ช่วงเลยอย่างช่วงนี้ค่ะเรามองว่าโอกาสในการย่อตัวของราคาทองคำยังมีอยู่แต่ว่าคือก็ค่อนข้างจำกัดอย่างตอนนี้แนวรับย่อยในอยู่ที่
ค่ะ
1,300 แล้วก็ 1,280 คือเรามองว่ามีโอกาสจะย่อลงไปทดสอบด้านล่างก่อนอย่างเงี้ยค่ะช่วงนี้การที่จะเข้ามาลงทุนใน
ค่ะ ค่ะ
Gold Future เองยังแนะนำเปิดสถานะ
ค่ะ
short
อือฮึอือฮึ
อ่า
ต้อง cover ให้เร็วเพราะว่ายังมีความเสี่ยงในเรื่องของค่า
ค่ะ
ต้องมี stop loss ไว้ด้วยไหมคะ
เงินบาท stop loss มีค่ะอย่างสมมติว่าถ้า rebound ขึ้นไปแล้วทะลุเกิน 1,345
อ่าฮะ
อืม
ถือเป็นจุด stop loss ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะก็เห็นแล้วฟังแล้วก็ต้องเร็ว
อือฮึ
แล้วก็ต้องดูข้อมูลแบบวัน
ค่ะ
ฉับไววัน
ต่อวัน
ค่ะ
ต่อวัน
เลยทีเดียว
ค่ะช่วงนี้คือถ้าเป็นการลงทุนระยะสั้นยัง
อืม ค่ะ
อืม
ต้องตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด
ถ้าเป็น
อ่า
ค่ะ
ลูกค้า YLG นี่เขาส่งข้อมูลมาให้วันละสองครั้ง
ค่ะจริงๆ
ใช่ไหมคะ
<laughs> เช้าและ
ในเว็บไซต์เนี่ยก็คือจะมี 3รอบนะคะ
อ่า อ่าฮะ
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
เช้าบ่ายเย็น
เช้าบ่ายเย็นก็ต้องดูอย่างนี้เลยเพราะมัน
ค่ะ
ใช่
ผันผวนจริงๆบางทีถ้าเกิดเรา
ใช่
ค่ะ
ผิดขาขึ้นมาอย่างนี้ก็แย่เหมือนกัน
อ่าค่ะ
ค่ะก็คือถือว่าเป็นจังหวะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนระยะสั้นเพราะการลงทุนระยะสั้นเนี่ยค่ะผลตอบแทนอย่างสมมติว่าภายในวันเองวันหนึ่งอาจจะมีการเหวี่ยงตัว
อืม ค่ะ
ค่ะ
ได้มากนะคะก็คือถือว่าเป็นโอกาสแล้วก็ถือว่า
อืม
ถ้าไม่ระวังที่ดีก็อาจจะทำให้ขาดทุน
เอา
ค่ะ
ได้ค่ะ
จริงๆคุ้มไหมคะถ้าเล่นแบบวันต่อวันแบบสั้นๆอย่างนี้คุณมนต์มันต้องดูอะไรบ้าง
วันต่อวันคือมันมองว่าถ้าเป็นวันต่อวันต้องว่างด้วยนะคะสำหรับนักลงทุนเพราะว่าไม่งั้นคือเราลงทุนไปแล้วเราทิ้งอย่างเงี้ยก็จะไม่ได้แต่ว่าพอลงทุนวันต่อวันเนี่ยค่ะตัวนักลงทุนเองนอกจากก็ถือว่าคุ้มสำหรับการลงทุนแต่การตั้งจุด
เออนี่แหละสำคัญ ค่ะอ่า
อือฮึ
stop loss ก็ดีอย่างเวลาเข้าไปลงทุนใน
ค่ะ
Gold Future เวลาตั้งออเดอร์ค่ะ
อือฮึ
น้อยคนมากที่จะสังเกตว่าปุ่มข้างใต้ที่มีการตั้งออเดอร์เนี่ยมีปุ่มคำว่า
ค่ะ
stop loss เราสามารถ
อ๋อมีให้
อืม
ตั้งเป็นราคา stop loss ไว้ได้เลยเพราะ
ค่ะ
อ๋อ
สมมติเรามองว่าอย่างเมื่อกี้ที่ทางคุณเจฟคุณอาราดาถามว่าเนี่ยค่ะล่วงลงมาแล้วอยู่ที่ มองว่าน่าจะ short ไหมอย่างเงี้ยค่ะมันก็แนะนำ
1,300 อ่า
อ่า
ว่า short นะคะเปิดสถานะ short
อ่า
แต่ว่า stop loss เท่าไหร่ stop loss 1,345 เราก็ต้องตั้ง short เสร็จแล้วตั้ง stop loss ไว้ด้วย
อ๋อเผื่อมันกลับขาขึ้นไป
ค่ะถ้ามีการดีดขึ้น
ถ้า
อ๋อ
ไป
มันดีดขึ้นไป 1,315อันนี้เขาก็
ค่ะ
stop loss ให้เรา
ก็ stop loss ใช่ค่ะ
ทันทีก็คือสมมุติจะไป1,350 1,360
ค่ะ
ไม่ได้ละอืม
เราก็ไม่ต้องขาดทุนมากไปกว่านั้นแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะหรืออย่างสมมติว่าอันนี้เป็นวิธีหนึ่งกับอีกวิธีหนึ่งเนี่ย
อืม
อืม
แนะนำเนาะอย่างสมมติว่าเราตั้งออเดอร์เราตั้งใจว่ารอบนี้ค่ะเราอยากจะได้กำไรประมาณ300บาทต่อบาททองคำ
อือฮึค่ะ
สมมตินะคะเราตั้งราคาไว้ที่ 21,000 แล้วก็เราเดี๋ยวเราจะคอยมอนิเตอร์เองว่าถ้า300เราจะกำไร
อือฮึ
แต่ว่าเราก็ต้องดูเลยว่าถ้าขาดทุนล่ะเรารับได้เท่าไหร่โดยปกติสมมติ
ค่ะ
อืม
เรากะ300 150ก็คือหารครึ่งก็คือควรจะเป็นจุดที่เราต้อง
ค่ะ ค่ะ
stop loss
อืม
เราก็ตั้ง stop loss ไว้เลยว่าบวกขึ้นไปอีก150บาทนะ 21,150 บาทเป็นจุด stop loss พอขึ้นไปถึงเลเวลนั้นก็จะเป็น
อืม
trigger คือมันก็จะเป็น
ค่ะ
limit ให้เราเองโดยที่บางครั้งเราไม่ได้นั่งเฝ้าขนาด
อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
นั้นแต่ว่าเรารู้ว่า position ที่เรา ในการที่เข้ามาเก็งกำไรในช่วงนี้ในตลาดเนี่ยค่ะ
อืม ค่ะ
อย่างเปิด short ของ Gold Future ไว้พอเวลาอยากจะ cover ก็คือต้อง
อืมค่ะ
ตั้ง stop loss ด้วยค่ะ
ก็เป็นการเหมือนกับประเมินความเสี่ยงของตัวเองด้วยนะคะว่ารับได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรก็เป็นเทคนิคที่คุณมนต์มาแนะนำกันในสัปดาห์นี้นะคะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณมนต์
คะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ